เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ History is knowledge ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ ช่อง Kana Lab สวัสดีครับ ตอนชวนเที่ยวนิทรรศการศาลสมเด็จกับ 10 ศิลปะวัตถุโบราณน่าสนใจ ซึ่งนิทรรศการศิลปวิทยาการจากศาลสมเด็จได้ประมวลและถ่ายทอดองค์ความรู้ รวมถึงผลงานที่ปรากฏอยู่ในหนังสือเรื่องศาลสมเด็จ ซึ่งคือหนังสือที่รวบรวมเอาจดหมายส่วนพระองค์ ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ และสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ระหว่างปีพุทธศักราช 2457 ถึงปีพุทธศักราช 2486 ซึ่งเนื้อหาในจดหมายได้สะท้อนถึงเรื่องราวที่ทั้งสองพระองค์ทรงสนพระทัยรวมถึงเกร็ดความรู้ต่างๆ ทั้งทางด้านประวัติศาสตร์ โบราณคดี พิพิธภัณฑสถาน วรรณกรรม ศิลปกรรม ดนตรี และนาฏศิลป์ไทย ซึ่งนำเสนอในรูปแบบของงานนิทรรศการพิเศษ โดยแบ่งการจัดแสดงเป็น 6 หัวข้อ ดังนี้ 1. สองสมเด็จกับปฐมบทแห่งศาลสมเด็จ 2. สองสมเด็จกับการพิพิธภัณฑสถาน 3. สองสมเด็จกับงานด้านดนตรีนาฏศิลป์ 4. สองสมเด็จกับงานด้านประวัติศาสตร์โบราณคดี 5. สองสมเด็จกับงานด้านภาษาและหนังสือ และลำดับสุดท้ายลำดับที่ 6 สองสมเด็จกับงานด้านศิลปกรรม ซึ่งมีการจัดแสดงเป็นห้องตามลำดับที่กล่าวมานี้ ณ พระที่นั่งศิวโมกขพิมาน พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร และยังมี 10 อันดับศิลปะวัตถุโบราณที่น่าสนใจ ซึ่งไม่ควรพลาดในการเยี่ยมชมนิทรรศการศาลสมเด็จในครั้งนี้ โดยอันดับที่ 1 คือ พระรูปปั้นในสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ในอดีต คนไทยไม่นิยมสร้างรูปปั้นเหมือนของบุคคลที่ยังคงมีชีวิตอยู่ เพราะเชื่อว่าจะทำให้บุคคลต้นแบบนั้นมีอายุสั้น แต่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงเป็นพระราชวงศ์พระองค์แรกๆที่ยอมรับแนวคิดแบบตะวันตก และยินดีให้ศาสตราจารย์ศิลปิลศรีปั้นหุ่นพระองค์เป็นต้นแบบ ซึ่งศาสตราจารย์ศิลปิลศรีได้ปั้นหุ่นต้นแบบรูปนี้เมื่อปีพุทธศักราช 2466 และนำไปเก็บรักษาไว้ที่ตำหนักปลายเนิน ซึ่งเป็นที่ประทับของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ จนต่อมาปีพุทธศักราช 2549 กรมศิลปากรจึงได้ขออนุญาตหล่อพระรูปปั้นต้นแบบนั้น และนำไปจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติหอศิลป์ ซึ่งนี่นับว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของแนวคิดในการสร้างผลงานประติมากรรมรูปเหมือนของบุคคลจริงในสังคมไทย ทำให้เกิดการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบรมรูป พระรูปอย่างกว้างขวางในเวลาต่อมา อันดับที่2 โต๊ะทรงพระอักษร โต๊ะสำหรับทรงพระอักษร ในสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ พร้อมเครื่องเขียนและของใช้ส่วนพระองค์ และที่สำคัญ บนโต๊ะยังคงมีร่างจดหมายฉบับสุดท้ายที่ทรงมีถึงสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ และยังมีปฏิทินที่เปิดหน้าสุดท้ายเอาไว้ เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2486 ก่อนที่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพจะเสด็จสิ้นพระชนม์ลง อันดับ 3 ลับแลอีเหนา ลับแล คือเครื่องกั้น ใช้สำหรับบังสายตา ใช้กั้นห้อง เพื่อแบ่งพื้นที่ให้เป็นสัดส่วน ลับแลบานนี้มีความพิเศษ2ประการ คือเป็นการตกแต่งด้วยการเขียนลายกำมะลอ ซึ่งนอกจากจะปิดทองคำเปลวแล้ว ยังมีการผสมสีฝุ่นกับน้ำของต้นรัก ระบายให้มีสีสันบนพื้นผิวด้วย สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ พระองค์ทรงสันนิษฐานว่า การเขียนลายแบบนี้ได้มาจากช่างจีนที่อยู่ในประเทศไทย และช่างไทยได้นำมาดัดแปลง เพื่อเขียนลงบนตู้พระธรรม หีบพระธรรมต่างๆ และความพิเศษอีกประการหนึ่งคือ เรื่องราวที่นำมาเขียนนี้เป็นเรื่องของอีเหนา ไม่ใช่เรื่องรามเกียรติ์ ชาดก หรือพุทธประวัติ ตามที่พบเห็นได้ทั่วไปในงานจิตรกรรมของไทย อันดับ 4 สมุดภาพตำรารำจากรัชกาลที่ 1 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดทำตำรารำ โดยรวบรวมเอาท่าฟ้อนรำที่สืบเนื่องมาจากสมัยกรุงศรีอยุธยาทั้งสิ้น 36 ท่า ให้จิตรกรเขียนภาพลงบนสมุดไทยขาว ซึ่งนับว่าเป็นตำราท่ารำเก่าแก่ที่ใช้เป็นต้นแบบของการแสดงนาฏศิลป์ของไทย จนต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ เรียบเรียงข้อมูลหนังสือตำราฟ้อนรำขึ้นใหม่ เพื่อให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น โดยใช้สมุดภาพตำรารำจากรัชกาลที่ 1 นั้นเป็นต้นแบบ และ 10 ศิลปวัตถุโบราณน่าสนใจที่ไม่ควรพลาดเมื่อไปเยี่ยมชมนิทรรศการศาลสมเด็จ อันดับที่ 5 คือ โครงกระดูกมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ แหล่งโบราณคดีบ้านเก่า จังหวัดกาญจนบุรี มีอายุราว 3,500 ถึง 5,000 ปีมาแล้ว โครงกระดูกนี้พบจากแหล่งโบราณคดี นอกจากจะเป็นหลักฐานแสดงให้เห็นว่าในบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีได้มีมนุษย์อยู่อาศัยมาเมื่อหลายพันปีก่อนแล้ว และยังเป็นหลักฐานสำคัญที่บ่งชี้ให้เห็นถึงภาวะพยาธิวิทยาหรือโรคต่างๆที่เกิดขึ้นกับคนในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ได้ โดยสังเกตจากสภาพของฟัน การสึกกร่อนที่อาจเกิดจากการกินของเปรี้ยว หรือการฝนขัดฟัน และกะโหลกศีรษะที่หนาผิดปกติ ซึ่งอาจแสดงถึงภาวะโรคโลหิตจาง เป็นต้น อันดับ 6 ตู้พระธรรมลายรดน้ำบานกระจก สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ รวบรวมเอาตู้พระธรรมโบราณจากวัดต่างๆ นำมาเก็บไว้ที่หอพระสมุดวชิรญาณสำหรับพระนคร และทรงดัดแปลงฝาหลังตู้ ซึ่งไม่มีลวดลายประดับเป็นบานกระจกสำหรับใช้ใส่หนังสือ เพื่อไม่ให้ลายทองด้านหน้าลบเลือนจากการเปิดปิดตู้ เพราะในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 กระแสวัฒนธรรมของชาวตะวันตกได้แพร่หลายเข้ามาอย่างรวดเร็ว ตู้กระจกแบบใหม่ได้ถูกนำมาใช้มากขึ้น ซึ่งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ พระองค์ทรงพยายามที่จะรวบรวมและเก็บรักษาเพื่ออนุรักษ์เอาไว้ อันดับ 7 ตุ่มสุโขทัย เป็นชื่อที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงใช้เรียกภาชนะใส่น้ำขนาดใหญ่ไม่มีน้ำเคลือบ ซึ่งพบจากเต่าบ้านเกาะน้อยที่จังหวัดสุโขทัย ปัจจุบันพบว่าตุ่มขนาดใหญ่แบบเดียวกันนี้ มีแหล่งผลิตอยู่ที่เตาแม่น้ำน้อย จังหวัดสิงห์บุรี แตกต่างกันตรงที่ตุ่มแบบหลังจะเคลือบสีน้ำตาล ซึ่งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงระบุไว้ในจดหมายเมื่อวันที่ 20 เมษายน ปีพุทธศักราช 2478 ว่า ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสำหรับพระนครมีตุ่มสุโขทัยอยู่หลายใบ ศิลปวัตถุโบราณน่าชมอันดับ 8 คือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ซึ่งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงพบรูปพระโพธิสัตว์องค์นี้ขณะเสด็จตรวจราชการทางภาคใต้ที่บริเวณวัดพระบรมธาตุไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี แม้ว่าประติมากรรมชิ้นนี้จะชำรุด แต่ได้ชื่อว่างดงามเป็นที่สุดชิ้นหนึ่งของสยามประเทศ ซึ่งพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเป็นสัญลักษณ์ของปัญญาและโพธิญาณตามคติของพุทธศาสนาลัทธิมหายาน พระองค์จะทรงโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลายพ้นวัฏฏะสังสารก่อนแล้ว พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรจึงจะเสด็จสู่พระนิพพานเป็นองค์สุดท้าย อันดับ 9 ศิลาจารึกวัดพระงาม จารึกหลักนี้จารึกด้วยตัวอักษรแบบปัลลวะ ภาษาสันสกฤตที่ประดิษฐ์ขึ้นอย่างงดงาม เนื้อความนั้นกล่าวถึงการสรรเสริญพระราชาแห่งเมืองทวารวดี และมีการอุทิศสิ่งของถวายเทพเจ้า ซึ่งในการศึกษาโบราณคดีและประวัติศาสตร์ของไทย อาจจะกล่าวได้ว่าศิลาจารึกหลักนี้เป็นอีกหลักฐานสำคัญที่สนับสนุนแนวคิดเรื่องการมีอยู่ของยุคทวารวดี เมืองในยุคสมัยแรกเริ่มประวัติศาสตร์ในดินแดนไทยเมื่อราว 1,500 ปีผ่านมาแล้ว และการค้นพบศิลาจารึกหลักนี้เสมือนได้ย้อนกลับไปในโลกของอดีต ได้เห็นรายละเอียดต่างๆอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น ซึ่งการขุดค้นพบศิลาจารึกจากเนินสถูปวัดพระงาม จังหวัดนครปฐม เมื่อปีพุทธศักราช 2562 นี้ ก็ถือว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในการสนับสนุนทฤษฎีดังกล่าวนั้น และศิลปวัตถุโบราณน่าสนใจในงานนิทรรศการศาลสมเด็จ อันดับสุดท้าย อันดับที่ 10 ต้นฉบับภาพร่าง พระบรมราชาภิเษก ปีพุทธศักราช 2468 ภาพเขียนสีน้ำบนกระดาษ ใช้เป็นต้นแบบสำหรับปักพัดรองที่ระลึกในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 เมื่อปีพุทธศักราช 2468 โดยในภาพนั้นคำว่าเดชหมายถึงพระบรมนามาภิไธยในรัชกาลที่ 7 คือ ประชาธิปกศักดิเดช เดชนี้มีความหมายว่าลูกศร รูปพระแสงศร3องค์ที่ปรากฏอยู่ในพัดรองจึงมีความหมายถึงราชศาสตราวุธของพระราม อันได้แก่พระแสงศรพรหมาส พระแสงศรปไลวาส และพระแสงศรอัคนี ซึ่งพระรามนี้มีความหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทย นี่คือฝีพระหัตถ์การออกแบบของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ และสุดท้ายนี้หลังจากที่ได้ชวนเที่ยวและได้ให้ข้อมูลบางส่วนแล้วสำหรับท่านที่สนใจงานนิทรรศการพิเศษเนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทย ปีพุทธศักราช 2563 งานศิลปวิทยาการจากศาลสมเด็จ สามารถไปเยี่ยมชมได้ที่พระที่นั่งศิวโมกขพิมาน พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาทุกวัน ปิดเพียงวันจันทร์และวันอังคาร ค่าบัตรเข้าชมสำหรับคนไทย 30 บาท สำหรับชาวต่างชาติ 200 บาท สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ โทร 02 224 1402 02 224 1370 งานเริ่มตั้งแต่วันที่ 19 สิงหาคม จนถึงวันที่ 19 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2563 นั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Kana Lab กดกระดิ่งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ